เปิดโลกฮาลูมี่ชีสกินแบบไหนถึงจะใช่ ฮาลูมี่ชีสทำมาจากนมแกะ นมแพะ หรือนมวัวผสมกัน มีจุดเด่นคือเนื้อแน่น ไม่ละลายเมื่อโดนความร้อน ทำให้เหมาะกับเมนูที่ต้องการความกรอบนอกนุ่มใน ดังนั้นเมนูอาหารที่เหมาะกับฮาลูมี่ชีสก็คือ 1. ย่างหรือทอด เสิร์ฟเป็นของว่างหรือเครื่องเคียง ทานคู่กับซอสพริก หรือซอสโยเกิร์ต อาจเสียบไม้ย่าง โดยย่างพร้อมผัก เช่น พริกหยวก มะเขือเทศ หรือเห็ด 2. สลัดฮาลูมี่ชีส เตรียมผักสด เช่น ร็อกเก็ต มะเขือเทศ และแตงกวา โรยหน้าด้วยฮาลูมี่ชีสที่ย่างบนกระทะพอเหลือง ราดด้วยน้ำสลัดเลมอน หรือบาลซามิก 3. แซนด์วิช หรือเบอร์เกอร์ ใช้ฮาลูมี่ชีสแทนเนื้อหรือเบคอน เพิ่มรสชาติกรอบเค็มมัน 4. ฮาลูมี่ชีสกับพาสต้า ใส่ฮาลูมี่ชีสในพาสต้าสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน เพิ่มความมันและรสเค็มกลมกล่อม 5. ทานฮาลูมี่ชีสคู่กับขนมปัง ไข่ดาว และผักย่างเป็นอาหารเช้า 6. ฮาลูมี่ชีสในเคบับ ใช้แทนเนื้อสัตว์ในเมนูมังสวิรัติ เคล็ดลับการทำอาหารด้วยฮาลูมี่ชีส ควรย่างหรือทอดจนเป็นสีเหลืองทอง เพื่อดึงความหวานในชีสออกมา หั่นเป็นชิ้นหนาพอประมาณ เพื่อคงรูปร่างขณะย่างหรือทอด ฮาลูมี่ชีสเหมาะสำหรับอาหารหลายประเภท และเข้ากันได้ดีกับเครื่องปรุงรสเปรี้ยวสดชื่น เช่น เลมอน หรือมะเขือเทศ ลองนำไปปรับใช้ในเมนูที่คุณชอบได้เลยนะคะ